ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ รายการทวนกระแสนะครับดำเนินรายการโดยลุงทิมแคลิฟอร์เนีย เป็น อี พี แรกนะครับ มาพบกับท่านผู้ฟัง เขามีโหนกระแสแล้ว เราก็มีทวนกระแสบ้างนะครับ ทวนกระแสในวันนี้จะมานำเสนอข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากคนทั่วๆไปโดยเฉพาะคนในวงการการศึกษานะครับ คือคือว่ามีครูท่านหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรียกว่าเสียใจหรือได้ไม่เหมือนดังใจนะครับ พูดถึงระบบการบริหารงานต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะโรงเรียนที่ท่านอยู่นะครับ มีปัญหากันมาก แก้ไขไม่ได้ ก็เลยเขียนจดหมาย ลานะครับ แล้วก็ปลิดชีพของตนเองไป ซึ่งก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจและเป็นที่เสียดายของคนทั่วๆไปนะครับ โดยเฉพาะ ครูที่มีคุณภาพนะครับ มีอุดมการณ์จะต้องสูญเสียชีวิตไปเช่นนั้นนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย แต่ว่าวันนี้อยากจะมาทวนกระแสกันนิดหน่อยนะครับ คิดว่าคุณครูท่านคงคิดสั้นไปนิดหน่อยนะครับ คือเรียกว่าไม่ได้คิดยาว คิดสั้นไป ความจริงนั้นนะครับ ปัญหาปัญหาเนี่ยมันมีกันทุกที่แหละ ไม่ว่าที่ไหนหรอกครับ ไม่ว่าวงการไหนก็มี แต่ว่าครูท่านเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากเกินไปนะครับ ดังนั้นการศึกษาเนี่ยอาจจะศึกษาเรียนรู้ถึงวิชาชีพในการทำมาหากินนะครับ แต่ว่าเราอาจจะใช้เวลาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตนั้นน้อยเกินไปนะครับ ความจริงคำว่าครูนั้นมาจากคำว่าครุ แปลว่าผู้หนักแน่นนะครับ กว่าที่จะมาเป็นครูได้เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ ที่จะมาสอนหนังสือให้กับเด็กๆได้เนี่ยจะต้องผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี ถึงจะมาสอบเป็นครูรับราชการได้นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วครูเนี่ยคำว่าครูแปลว่าครูเนี่ยเป็นว่าเป็นผู้นำ ถ้าว่าคุณครูท่านเข้าใจชีวิตนะครับ เรียกว่าเห็นคุณค่าชีวิตมากกว่าเห็นคุณค่าของกฎระเบียบนะครับ คุณครูก็คงจะไม่ได้ตัดสินใจ ทำตัวเองเช่นนั้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ปัญหาปัญหาที่ว่าไปเนี่ยมันเป็นกฎระเบียบนะครับ ใครเป็นคนสร้างกฎระเบียบ นั่นก็คือคนเราสร้างกฎระเบียบขึ้นมา แต่ว่า จะมีใครปฏิบัติตามกฎระเบียบถึงไม่นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวบุคคลนะครับ จะให้คนทุกคนถูกใจเสียหมดไม่ได้ ดังนั้นนะครับ หากเราเข้าใจในจุดนี้ เข้าใจในชีวิตของเราแล้ว เราก็จะไม่จริงจังเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ เราจะเข้าใจว่ามีราคา เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ โดยที่เราไม่เอาตัวของเรากระโจนลงไปอยู่กับปัญหานั้น นะครับ คล้ายๆว่าถ้าหากว่าเรา ดีดตัวเราออกมานะครับเรามองกลับเข้าไปถึงปัญหาที่โรงเรียนนั้นเราจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับแทนที่คุณครูจะเอาตัวคุณครูเข้าไปคลุกอยู่กับปัญหาจนกระทั่งว่าไม่รู้ทางออก no way out นะครับเลยคิดสั้นไปอย่างก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ คุณครูนั้นเห็นคุณค่าของตนเองนั้นน้อยนะครับน้อยกว่ากฎระเบียบซึ่งครูว่าจะต้องเหมือนใจที่ท่านคิดนะครับแต่จริงๆแล้วชีวิตคนเรานั้น มันมีได้มีเสียนะครับ มันไม่ได้เหมือนดั่งใจเสียไปทุกอย่าง กฎระเบียบต่างๆเขาสร้างขึ้นมาเราก็แก้ไขกันได้นะครับอย่างไรก็ตามที่พูดทวนกระแสมานี้ไม่ได้บอกว่าคุณครูเป็นคนด้อยการศึกษาหรือว่าไม่มีความรู้นะครับเพียงแต่ว่าคุณครูจริงจังกับชีวิตมากเกินไปครับเลยเสียดายนะครับเสียบุคลากรที่ล้ำค่าในวงการของครูไทยไปอีกคนหนึ่งก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับญาติพี่น้องกับพ่อแม่หรือกับวงการศึกษาของไทยไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตอีกนะครับฝากไว้ครับอันนี้เป็นรายการทวนกระแส เรียกว่าเป็น อี พี แรกนะครับติดตามใน อี พี ต่อไปขอบคุณที่รับ